เป็นช่วงกับรายการเรสโชว์นะฮะเราอยู่ในช่วงของโรมมินรดล้อมแมทกับคุณต้องขนกเทพสวัสดีครัสวัสดีครับคุณต้องขนมมินิดนะฮะมาลานที่มีลายเสียงโอ้โหมันมีแต่เครื่องมันดังไปหมดมันเป็นอารมณ์ของการทำแมทครับเป็นอารมณ์ของการส้อมแซมนะฮะแถมยังมีคนวิ่งไปวิ่งมาด้วยเนี่ยเหตุการณ์ปกตินะฮะถ้าคุณผู้ชมมาเนี่ยคุณ่งเรมจะเห็นหึงเรียกว่าความเป็นกันเองนะฮะเรียกว่าบางทีเนี่ยพนักงานเนี่ยยังมานวดแข้งนวดขาให้เลยนะฮะมีกาแฟเลี้ยงนะมีครับแต่ว่าไม่มีเด็ก นวดแเเด็กนวดหาเอาเองฮะเอาเองแถวนี้นะครับเจ้าของยังหาลําบากแล้วเป็นคนเลีครอบครัวไม่พูดอย่างนี้ไม่พูดไม่เอานะฮะเราเป็นคนเดียวสังก olved นะครับเอาล่ะท่านผู้ชมครับนี่คือช่วงรายการของเราในการซ่อมล้อแม็กครับแน่นอนว่าแม็กแต่ละตัวอย่างคอนเซ็ปต์พุนิมิตครับไม่ว่าล้อคุณจะเป็นอะไรพังดุ้งเก้งเบี้ยวขาดเราสามารถซ่อมได้ครับนะฮะท่านผู้ชมครับเราซ่อมได้ฉะนั้นในวันนี้เคสแรกบเ ดูกันหน่อยดีกว่าเห็นโทรสับดังได้ใจมากนะเราใจหนุกมากยัดเข้าวายเลตออกหูผู้ชมเลยอ่านี่คือล้ออะไรฮะล้อลูกค้าอันนี้คันเซ่ครับนี่แพงเลยนะดีไซน์ดีมันเป็นอะไรพี่ตงโคตรฮะอันนี้นิดหน่อยโคตมเป็นเล็กน้อยนี่ลูกค้ามาเหรอนี่ครับลูกค้ามาทำลูกค้ารอเอาได้เลยไหมรอรับเลยฮะนี้15นาที15นาทีเสร็จนะครับออร้อเกียร์เขาหรอไม่ใช่ฮะล้อคนอื่นร้อนคนอื่นครับผมพังเฮะนิดเดียวเอาผู้ชมดูนะฮะในการ นี่คือมันเบี้ยวตรงไหนพี่ต้องนี่ฮะมันจะมีช่วงดึกดึกด,กดึกนี่แหละคือที่มันโคตรอะครับแปลงเร็วหน่อยนะฮะนี่แหละครับสังเกตดีๆจะเห็นว่าเบี้ยว อันนี้มันทาให้รถสั่นอ๋อแล้วนี้เราต้องเข้าเครื่องเลยฮะเขาเป็นเป็นเครื่องดับเครื่องดับเครื่องรีดออกมานะครับคผเครื่องรีดสิบห้าดีเท่านั้นใช่ครับราคาในการซ่อมเท่าไรก็ประมาณห้าหกร้อยบาทห้าหกร้อยบาทครับผมก็จะเรียบเหมือนเดิมเรียบร้อยมีโปงในสั่นเป็นเจ้าเข้าใช่ครับโอเคเดี๋ยวลอาดูแลกันคผู้ชมฮะเคสง่ายๆแบบนี้เราจัดให้ทางกรมนิมิตคุณจําไว้เลยนะฮะเมื่อรอคุณจะเป็นอะไรก็ตามทางร้านบอกให้เปลี่ยนหรือว่าบอกราคาที่มันแพงเกินไปหรือว่าต้อองงงงงงงส่่เคคมโโรรราานนนนีะะขพวกัับ นี่คือโรงงานของเราเขาโรงงานของเราแล้วคุณผู้ชมจำไว้นะฮะอย่าไปโดนใครหลอกเสียเงินเสียได้ครับแต่อย่าเสียคางความรู้และก็ะทั่นะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยครับผมบอกแล้วนะฮะเคสง่ายมากๆเมื่อกี้ครับ15นาทีก็สำฤทธิผลและสำเร็จนะฮะกับล้อแมกดีดีนะครับแน่นอนนะคุณผู้ชมครับล้อดุ้งล้อพัง ล้อมีปัญหาขับพวงมาลัยสั่นหรือคุณอยากจะเปลี่ยนยางนะฮะคุณสามารถมาที่พรมมิมิได้นะครับก็เขาเป็นตัวแทนจําหน่ายยางแบบส่งออกด้วยนะฮะแล้วก็หลักๆคือซ่อมล้อแม็กให้มีประสิทธิภาพดีที่สุดนะฮะสนใจติดต่อรับบริการนะครับ0816565333คุณต้องกระนกเทพนะฮะกับพรมมิมิตนะครับเขาบอกว่าถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยลดราคาหนักๆเลยนะครับแต่ว่าเป็นผู้ชายนี่ก็ ตามมีตามเกิดไม่ใช่อ่ะพี่โต้งมาแล้วก็มานิ่งนี่คุยกันหน่อยเมื่อกี้ล้อแม็กซ่อมนี่15นาทีทำไมเร็วจังครับเร็วนะเร็วฮะทำไมเป็นคนทำอะไรเร็วเร็วอ่ะเสร็จเร็วตลอดไม่เสร็จเร็วตลอดเลยล้อแม็กเนี่ยล้อแม็กนะฮะท่านผู้ชมครับวันนี้ขอบคุณพี่โต้งด้วยครับครับอย่าลืมนะฮะโทรหาคุณโต้งได้นะครับเรื่องของล้อแม็กเรื่องของยางก็ที่นี่เนี่ย ส่งออกอยางด้วยครับมีห้ออะไรก็ตามคุณต้องจัด,จดให้ได้หมดอ่ะจัดได้ดตามแล้วกันนะฮะเดี๋ยวชมช่วงต่อไปของรายการแรสโเซครับครับ